ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอ่อเอ่อเดี๋ยวปิดเพลงแล้วช่วยกันพูดนะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ งานนี้ก็เป็นฟันหลงอะค่ะ ก็คือ เอ่อเป็นวันแก้บนน้องนุ่น เราก็หาวันว่างว่าจะแก้บนกันเมื่อไหร่ดีบังเอิญมันว่างวันนี้นะคะ ไม่ได้ฉวยโอกาสเป็นวันเกิดพอดี ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ ขอบคุณที่มีของขวัญมีรางวัลมาให้ ขอบคุณ food support ทุก food support เลยนะคะที่มากัน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
อันไหนบอกว่าจะไม่มีน้ำตาไงวันนี้ ไม่เอา อย่าบิ้วอย่าบิ้ว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาววัดท่าเสานะคะ ครั้งหนึ่งเราเคยมาใส่ร่มไม้ชายคาที่นี่ ไม่เคยลืมหรอกค่ะ เราไม่ใช่ประเภทที่ว่าดังแล้ว จะมาลืมไม่รู้จักคนที่นี่ หนูยังรักพ่อแม่พี่น้องชาววัดท่าเสาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สมาชิกใหม่ของบ้านบารมีที่รักกันมาหนึ่งปี ขอให้รักแบบนี้กันไปนานๆ หวังเหลือเกินว่าทีมบ้านบารมีจะโลดแล่นต่อไป แต่ถ้ามันโลดแล่นไม่ได้ เพราะไม่มีพวกคุณค่ะ ต้องมีพวกคุณถึงจะไปกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้วันดีๆนี้ จะอยู่ในความทรงจำของแม่ใหม่ตลอดไป แล้วก็เราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าฝากหนามจะเป็นยังไง ขอให้ เอฟ ซี บ้านบารมี พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ ช่วยเป็นกำลัง และช่วยประคับประคองทีมงานบ้านเราไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นรางวัลของผมแล้วก็น้องนูนะครับ อันนี้มาเลยครับผมนะครับ ทีละอย่างนะครับ
อันนี้ของน้องนุกกับรุ่นฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นของด้อมไหนอินตรานะครับ คุณแม่แล้วก็ของ เอฟ ซี บ้านบารมีนะครับ อันนี้ของคุณเอ่อคนของแนทนะครับ ผมที่อยู่
ขอบคุณมากนะคะ
แดนไกลนะครับ แล้วก็อันนี้
ฝากขอบคุณผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ของผมเองนะครับ
อุ๊ย เดี๋ยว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 ก่อน ก่อนจะให้เนี่ยต้องคุยกันก่อนว่าอันนี้ให้ไม่ได้ใช้หนี้นะ
<laughs> โอ้ย
กำ
นะฮะ
กำลังกำลังจะพูดอยู่ว่าวันนี้ให้ห้าหมื่นเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ใช้หนี้แสนหนึ่ง
อุ้ย
โอ
โอ้ย้ โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แนะนำกำลังเข้าสู่รายการคนดัง
อันนี้
นี่
นั่งเคลียร์
ให้
คุณพูดนี่ประชาชนรู้เยอะมากนะไลฟ์
นะครับตอนนี้
ได้ครับอันนี้
สดอีกเป็นหมื่นกว่า
ให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่นะครับ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับหนี้ที่ติดอยู่สองล้านนะครับ ไม่เกี่ยว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอให้รวยให้
<laughs> ครับอันนี้มอบให้ครับ
เออ
รวยนะลูกชายใช้ตังค์ให้น้อยๆหน่อยนะ
ขอบคุณครับ จ้าจ้า
ก็คือแล้วชาบูตอนดึกๆกินให้น้อยหน่อย
จ้า ครับ
ขอให้น้อยลงหน่อย
แม่
เออ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยคนนี้ใครเนี่ย
โอ้ นี่นะ
เดี๋ยวทีละคนนะครับทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย อะไรพูดก่อนอะไร นี่นะตั้ง ตั้งแต่เกิดมาเป็นชีวิตเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเป็นชีวิตเลยเนี่ย
เดี๋ยว ก็บอกกันตามตรงเลยว่าอยู่กันมาจนรุ่งฟ้าอายุสามสิบเอ็ดแล้ว
ไม่เคยให้ตังค์กูเลยสักบาทเดียว
เพราะว่าผมไม่เคยมีตังค์เลย เพราะเมียเก็บหมด
โอ้ย โอ
ตอ้นนี้ พอมีอาชีพบ้างนะครับก็
อันนี้
ทำงานได้เงินมาก็น้ำใจเล็กน้อยๆ
อันนี้
เนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ย
ให้ได้แต่ไม่ใช่กลับบ้านแล้วไปเรียกคืนไม่ได้นะ
ไม่มี
ทุกคนเป็นพยานนะคะวันนี้คุณศักดิ์ชัยให้รางวัลให้ของฝันวันเกิดเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
กว่าจะเก็บได้ก็เนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้ติ้งทีละร้อยทีละร้อย
โอ้โห โอ้โห หมื่นนึงเลยอ่ะตายแล้วน้ำตาจะไหล ขอบใจนะขอให้ ขอบคุณขอให้ถูกลอตเตอรี่นะที่เดือนหนึ่งซื้อห้าสิบคู่ห้าสิบคู่ขอให้ถูกนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอให้มีความสุขนะคุณพิสมัย
แป๊บนึงครับทีละคนครับศิลปินทีหลังเลยครับเอาน้องนุก่อนครับแป๊บนึงครับน้องมี
ขอบคุณค่ะ ตั้งตั้งตั้งแต่อยู่มาเพิ่งอย่างนี้นะคะชีวิตเนี้ยแม่งตังซื้อลอตเตอรี่หมดเลยไม่เคยให้
อันนี้ของ
ดูมือดูมือผมเนี่ย
อุ้ย
อันนี้ของกฤษดาบารมีครับผมเชิญครับ
ไป ใส่ให้แม่ด้วย
อุ้ยคนนี้เป็นใครเนี่ย
อันนี้ให้ขวัญวันเกิดนะครับ ส่วนก็ใช้หนี้สิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่ใช้เหมือนเดิม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนเดี๋ยวก่อน คือ พระเอกกฤษดาเนี่ย เป็นหนี้หนูอยู่สี่แสน สี่แสนนะประมาณสามปีแล้วค่ะ ทุกวันนี้มันได้ได้รางวัลวันละเจ็ดแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นถามเมื่อไหร่จะใช้หนี้มันบอกว่าไง ยังไม่ใช้ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย โอ้โหยอด
นี่ให้คุณแม่ไปก่อน
รับครับ
แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนก็ ไม่ไม่ใช้เหมือนเดิมแล้ว
อะไร
ใส่ปีกไว้
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย
จะได้
ลุงฟ้าอยากพูดคำนี้มากเลยว่าสิ้นเดือนไม่ใช้ได้ไหม
สวยๆ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
นี่
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะขอให้รวยๆนะ
ต่อไป คุณน้ำหมีครับน้องสาวคุณ
สวยสวย
โอ้นี่นี่เกิดเกิดมาในชีวิตไม่เคยได้เลยปีกเปิดอะไรเนี่ยพัดบิน
แม่ น้องปอนน้องปอน ยกยกมานี้ นะครับ
แล้วจะก็หมุนไปด้วยหมุนตามไปเถอะ
เอ่อนี่
หาจะหากันเจอไหม
นี่น้องสาวคนเล็กค่ะแม่มีน้องพี่เอ่อนี่น้องสาวคนเล็กไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเล่นดีบ้างไม่เล่นดีบ้างก็ช่วยให้ตังค์กันไปเถอะค่ะเพราะว่าผัวแก่แล้วหากินไม่ค่อยได้
ใช่ หาหาตังค์ก็ยากพวงเล็กแต่ก็ให้ด้วยใจนะจ๊ะ
โอ้โห
อุ้ยเรา
เออ
เออเดี๋ยววันเกิดมึงกูจะโดนอีกเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้
ขอบคุณครับต่อไปเป็นคุณยายเปรมฤทัยและคุณลุง
ขอบคุณอย่าง
โอ้
ครับพร้อมไหมครับอ๋อยังยัง
มามามา แม่ใหญ่
งั้นเอางี้ขอของอีกคนหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
ที่เอ่อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อม
เดี๋ยวต้องประคองมาเลยแม่ยายผมเองเนี่ย
โอ้นี่คู่แฝด
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ของคุณแม่พิสมัยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาวันนี้วันนี้
ให้พรลูกด้วย
คนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลตังไม่ต้องพูดอย่างเดียวพอ เป็นไงเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ หุ่นเหินเหมือนกันหมดก็อีกคิดว่าอีกหน่อยเล่นลิเกไม่ได้งานไม่มีกูก็ขายหอยทอด
มีความสุขนะลูกนะ
จ้า
ร่ำร่ำรวยแม่ดีใจด้วยลูก
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
ยายจะร้องไห้ทำไม
เอ่อตังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยที่รัก
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนนะคะที่รักพี่สมัย
ขอบคุณจ้าแม่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ต่อไป
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวถ่ายรูป
ใครเอ่ย อ๋อถ่ายรูปใช่ครับ
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน
ใครช่วยถ่ายที่นะจ๊ะ
ฝากพี่ปุณ นู่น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 
กล้องนี้
อารัศมี
คุณรัศมีมานี่
มาอยู่ข้างๆ
เหมือนเป๊ะเลยหุ่นเดียวกันหมดเลย ขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือให้คุณยายหน่อยค่ะ
ต่อไป ก็จะเป็นเจ้าภาพในงานนี้นะครับผม
ฮะ
นะครับ เชิญเจ้าภาพในงานนี้หน่อยครับผม
ไม่ไม่เอาให้ออกมาเองไม่เอาทีเรายังออกไปให้เขาเองเลยมาอย่างนั้นแหละ ไม่ต้อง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  ออกมา ออกมาพบประชาชนเดี๋ยวนี้ ออกมาเออนั่นแหละดูดีทำอะไรก็ดูดีไปหมด
ที่ถามว่าเล่นลิเกไหมดูครับผมเล่นลิเกหรือเปล่า
ไว้เดี๋ยวก่อนบอกเขาก่อนเล่นลิเกหรือเปล่าบอกเขาก่อน
ขอบคุณครับ
ก็แต่งขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วละจ้า ตอนแรกบอกว่า หนูไม่เล่นได้ไหม ก็ทั้งหมดก็เห็นด้วย แต่มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอม เจ้าของวันเกิดจ้ะ
<laughs>
บังคับให้จนแต่งจนเสร็จแล้วก็เลยต้องเล่น
อืม
ใช่ คืน <laughs> คืนนี้เลิกเลิกดึกหน่อยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูโป้ให้
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบใจนะจ๊ะขอให้รวยพันล้านนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว
ห้าหมื่นบาทจากนุ่นเนตรชนกครับผ้
โอ ยขอบใจจ้า
ม
เดี๋ยวได้ได้เท่าไหร่แม่สัญญาว่าตั้งแต่นี้จะเริ่มเก็บตังค์แล้วจะเอาสินสอดไปขอมันนี่แหละ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคนะคะ
โอเคครับ
เอ่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะชมลิเกกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลือศิลปินครับ
ดูกันยันเลิกไม่ต้องรีบกลับไปไหนนะคะ
คุณพี่สมัยครับ
อ๋อ
อ๋อศิลปินในทีมงานนะ
ศิลปินในทีมงาน
ทีมงาน
ครับ
เชิญค่ะมาเลยค่ะเรียงลำดับมาเลยค่ะเดี๋ยวจดชื่อให้หมดเลย
ออกมาเลยไม่ต้องแต่งตัวไงก็ออกมาตามสภาพของเราเลยลูกออกมา
น้องหญิงน้องหญิงบริชาติครับ
นี
ไม่ต้องให้เขาเดินออกไปอ่อกมาเลยลูกออกมาเลยไม่เป็นไร
ขอบใจนะจ๊ะให้มาเท่าไหร่จ๊ะ สองพัน เดี๋ยววันเกิดหญิงกูต้องให้ดอกอีกพันหนึ่งโอเค
เฟิร์สน้องเฟิร์สน้องโฟก โอเค
โอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ตรงพงเพชรครับผม
นี่ นี่คนนี้หลานรักเลยน้องโฟกเนี่ยบอกว่าป้าไหมป้าไหมเดี๋ยวหนูซื้อของฝันมาให้ซื้ออะไรซื้อกะละแม
ขอบคุณครับ ไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณครอบครัว
น้องอาเธอร์
คุณคงเพชรนะคะขอบคุณสีฟ้าจ้ะไม่ต้องให้เยอะก็ได้เราหากินคนเดียวผัวก็ไม่มี
น้องแพลวน้องแพลว
ขอบใจนะจ๊ะ
แล้วเอ๊ะกระเทยแก่นึกออกมาทำไมเนี่ย
นี่น้องแพรว
ฮะ
ค่ะขอบคุณเลขานะคะ
อันนี้จะมี อ่ะครับผม
แต่งตัวมันก็เทยแก่
ขอบคุณน้องบิวนะจ๊ะ
ว้าย
นั่นดูเขาทำ
ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่ได้อายสังขารตัวเองเลย
ชีวิตขอบใจนะจ๊ะ เออแม่เล้าแม่เล้าแห่งบ้านบารมี ขอบคุณมาก
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่า เติ้ลนะครับเติ้ลไอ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 เติ้ล
มึงเอาของเขามาทำไม
ให้
เนี่ยของปลาเขามึงเอามาทำไม
อันนี้จากวงปาลบไทยบรรเลง
อ๋อทั้งวงเนี่ยรวมตัวกันมาให้รางระนาดกูเนี่ยนะ
อัน ลางละหน้าในของพี่เจของพี่ปาอันนี้
อันไหน
เห็นมันลางลางมาใหญ่ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นเดี๋ยวเอามาให้
เออ
แหมหนูลูกแม่ไม่มีทาง
อันนี้ลูกรักเลยโอ้ยแต่ละคนแต่งตัวได้สุภาพมาก
น้อยหน้าใคร
ขอบใจนะจ๊ะละเออแน่ แหมมุกเยอะช่วยรับที ขอบใจมากนะจ๊ะขอให้รวยให้รวยจ้ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ อุ้ย
ถามถามคำหนึ่ง
เออ
งานนี้เอามาจำเปล่า
เมื่อไหร่
เนี่ยงานเนี้ยได้กินมัดจำไปเปล่า
ไม่ได้กินบ้าฟรี
จริงเหรอ
เออ
แล้วค่าตัวลิเกอะ
กูก็ไม่มีจ่าย
แบ่งคนละครึ่งได้ไหม
<laughs> เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
ห้าพัน แล้ววันเกิดลูกเติ้ลเมื่อไหร่ลูก
มันเกิดยี่สิบสิงหา
สิงหาอีกสามเดือนเนี่ยนะเออกูว่ามึงแกะออกมั่งก็ได้เอามันเยอะไป
อืม อีกสามเดือน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาไปเลยโทษโทษ
<laughs> จ้าขอบใจมากนะจ้า
ร่ำรวย ร่ำรวยนะแม่นะ
ขอบคุณทุกคนนะจ้า
ขอให้ด่าเก่งๆขึ้นทุกวันทุกวัน
<laughs>
อันนี้จากน้องเวียอัศวินครับ
โอ้โหขอบคุณเออหนูแต่งตัวออกมาหล่อมากเลยลูก ขอบใจมากนะจ๊ะให้พี่นุเลยจ้ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ อันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
อันนี้ฝากมากันหมดแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรับชมลิเกกันต่อบอกแล้ววันนี้ร้องไห้น้อยเพราะอะไรเพราะเก่งสุดฤทธิ์เลยสัญญาไว้คนพนันกับเราในไลฟ์ TikTok ว่าเชื่อได้เลยพนันได้เลยแม่ไหมต้องร้องไห้ถ้าไม่ร้องนะเดี๋ยวกลับมาเอาติ้งที่หนูได้เลยพรุ่งนี้เตรียมตัวจ่ายติ้งกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะชมลิเกกันต่อนะคะ
มากครับ
ขอบคุณครับ